อืมยุคนี้นะคะคุณผู้ชมคะใครๆก็ชอบดื่มกาแฟกันนะคะ แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วกาแฟไม่ได้มีประโยชน์แค่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นมีพลังนะคะ แต่ยังมีประโยชน์ซ่อนอยู่มากมาย หลายคนที่เป็นคอกาแฟอาจจะไม่ทราบลองไปฟังกันค่ะ การดื่มกาแฟเป็นประจำจะช่วยลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งตับมะเร็งลำไส้มะเร็งช่องปากได้ค่ะ เพราะคาเฟอีนในกาแฟมีกรดอะซิติกที่ช่วยป้องกันการเกิดโรคเหล่านี้ การดื่มกาแฟเป็นประจำยังช่วยลดอัตราคอเลสเตอรอลป้องกันโรคหัวใจได้ด้วยค่ะ และยังช่วยต่อสู้กับอาการซึมเศร้าทำให้มีความสุขช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ สุดท้ายการดื่มกาแฟยังช่วยในการเผาผลาญไขมันอีกด้วยค่ะโอ้มีประโยชน์มากกว่าที่คิดแบบนี้ แต่ยุคนี้ค่ะ กาแฟมีหลากหลายแบบมากๆเลย เราจะเลือกดื่มกาแฟยังไงให้อร่อยด้วย ได้ประโยชน์ด้วยวันนี้เรามีสาวคอกาแฟตัวยงค่ะ จะมาเล่าเมาส์เรื่องนี้ให้ฟังกันค่ะ
When they begin, the begin. Quiero sentir las cosas de siempre.
เชียร์ค่ะ
เชียร์ค่ะพี่สอนค่ะ
ตอนนี้สอนอยู่กับพึ่งน้อยแล้วนะคะ น้องพึ่งน้อยเปรียพร สาวกาแฟคอกาแฟตัวยง
หอมมาก
เห็นบอกติดกาแฟมากเลย
หนึบเลยค่ะพี่เหมือนกับว่าถ้าเกิดวันไหนไม่ได้ดื่มกาแฟเราจะรู้สึกว่าเรานอนไม่เต็มอิ่มพอรู้สึกว่าเราได้กินกาแฟเนี่ยพี่สอนค่ะมันจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าเหมือนกับว่าชีวิตมันมีชีวิตชีวาขึ้น
น้องมันสดชื่นเนาะ
ใช่มันเหมือนกับเอาน้ำเย็นแล้วมาสาดเราเราบอกเฮ้ยสดชื่นมีความสุขอะพี่จริง
แต่คราวนี้กาแฟเนี่ยมีหลายแบบมากๆเลยลักษณะที่พึ่งน้อยดื่มกาแฟเลือกยังไงทานยังไงคะ
ๆใช่ค่ะ ถ้าเป็นพึ่งนะในความรู้สึกส่วนตัวพึ่งจะไม่ชอบกินกาแฟที่แบบ ชงชงหรือกาแฟอะไรจะชอบกินกาแฟสดมันหอม
แต่มีประสบการณ์หนึ่งผู้ชมฟังแล้วอาจจะงงนะคะ น้องพึ่งน้อยบอกว่าล่าสุดนะคะ เธอได้ดื่มกาแฟอยู่แบบหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่มีประโยชน์ด้วย
ถูกต้อง
แล้วก็พอดื่มเสร็จชีวิตเปลี่ยน แปลกมากคือเปลี่ยนกาแฟชีวิตเปลี่ยน
เปลี่ยนจริงๆพี่
มันเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับกาแฟ
คือด้วยการที่การที่ว่าพึ่งเนี่ยเป็นคนชอบดื่มกาแฟอยู่แล้ว แล้วก็เวลาไปไหนมาไหนเจอร้านกาแฟก็จะเข้า
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยพอเราดื่มกาแฟมากๆเราเป็นคนชอบดื่มที่มันแบบมันๆหวานๆชอบกินของหวานด้วย
เออ
แล้วก็เลยอ้วนเนี่ยพี่สอน
น้ำตาลกี่ช้อนคะ
สองประมาณสองแล้วก็เอาครีมเทียมมันๆแบบโอ้โหแบบแล้วพอเราก็มานั่งนึกได้เฮ้ยบางทีเนี่ยเราอาจจะอ้วนเพราะกาแฟก็ได้สูงร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วหนักประมาณจะหกสิบแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่เลยพี่
อืม อืม หู
หุ่นเหมือนนกนักยกน้ำหนักอะแต่ถ้าเกิดว่าให้เราลองเปลี่ยนจากกาแฟเป็นดื่มน้ำน้ำแดงน้ำเขียวน้ำอัดลมไม่ใช่อะพี่มันมันไม่ใช่ตัวเราอะ
ร่างใหญ่มาก โอ้โห ไปกันใหญ่ ไม่ตอบโจทย์เนาะไม่ฟิล
ใช่ก็พยายามหาที่มันเป็นแบบกาแฟแต่มีประโยชน์
อืมอืม
จนมาเจอกาแฟพี่กาแฟตัวนี้เพิ่งอยากจะบอกเป็นกาแฟลดน้ำหนักมันน่าจะช่วยนะมันเหมือนกับ
อืม
two in one นะที่สอนทำอะไรที่แบบอย่างเดียวแต่มันได้สอง สาม สี่ห้าแล้วพึ่งอะเป็นคนที่ดูรายละเอียดเยอะ
ใช่ ค่ะ
ข้างหลังพึ่งก็ต้องดูว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างผลิตที่ไหนบริษัทอะไรและบริษัทที่ผลิตอ่ะเพิ่งเคยได้ยินมาก่อนก็เลยลองซื้อมาแล้วราคามันก็เหมาะสมกับคุณภาพตรงที่ว่าหนึ่งมันมีไฟเบอร์เพราะว่าเพิ่งบอกแล้วเพิ่งอ้วนใช่ไหมพี่สอนพอมันมีไฟเบอร์เสร็จเนี่ยเราก็รู้เลยว่าไฟเบอร์เนี่ยสิ่งสำคัญคือเวลากินเข้าไปหรือว่าดื่มเข้าไปเนี่ยมันช่วยเรื่องของการขับถ่ายทำให้เราเนี่ยอึออกมาแล้วเหมาะมากตรงที่พี่สอนเพิ่งเป็นคนที่สี่วันอึทีอะพอลองกินไปเนี่ยสิ่งแรกที่เรารู้สึกได้สัมผัสได้พี่สอนรสชาติก่อนเลย
เออ เออ ค่ะ อืม ค่ะ อืม เกิดอะไรขึ้น
เหมือนกาแฟสดทั่วไปที่เราเคยกินเลยพี่ค่ะ
อืมช่วยระบบขับถ่ายด้วยเป็นยังไงเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
อึทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวันพี่มันเป็นอะไรที่ฟินอะเวลานั่งอึแล้วโอ้ยฉันอึแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จากสี่ห้าวันมาเป็นทุกวัน
อึทุกวันอึทุกวันเพราะมันมีไฟเบอร์
โอ้ ผึ้งน้อยใช้วิธีนี้เนี่ยค่ะเห็นบอกว่าชีวิตเปลี่ยนขนาดที่ว่าสัดส่วนอะไรทุกอย่างลงมาเยอะพอสมควร
ลง
เปลี่ยนไปแค่ไหนในเรื่องของรูปร่างคะ
รูปร่างเนี่ยจากที่เพิ่งเคยหนักเกือบหกสิบนะคะพี่ก็หนักที่ห้าสิบสอง ห้าสิบสองเนี่ยสัดส่วนมันก็จะกระชับขึ้นวันหนึ่งเรากินอะไรเข้าไปก็ตามรุ่งเช้ามาเราถ่ายมันเหมือนกับว่าร่างกายมันได้ออกตลอดเวลามันไม่มีการสะสมสัดส่วนส่วนเกินไม่ว่าจะเป็นเอวหนาแขนใหญ่ขาใหญ่เซลลูไลท์เนี่ยร่างกายเราก็จะถูกดึงออกมาใช้ไอ้พวกไขมันส่วนเกินแบบนี้เพราะหลักๆเนี่ยกาแฟตัวนี้คือหนึ่งส่วนผสมเลยที่เพิ่งจำได้นะที่เป็นหลักเลยก็คือไฟเบอร์
อื ม ค่ะ ค่ะ
ไฟเบอร์ที่จำเป็นมากแล้วก็ไคโตซานไอ้ไคโตซานนี่แหละเป็นตัวที่จะดูดไขมันตามน่องตามแขนตามขาแล้วคุณหมอเนี่ยก็มีการทดลองให้ดูพี่สอนค่ะว่าไอ้ตัวไคโตซานเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง
อ๋อ ค่ะ ดักจับไขมันกันเห็นๆแบบนี้เลย
คือแต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเฮ้ยไคโตซานมีประโยชน์แต่เราจะไปนั่งแทะกระดองปูกระดองกุ้งก็ไม่ได้นะพี่
ค่ะ เอาทำจากกระดองปูกุ้งเหรอคะ
อ่าเพราะว่ามันต้องสกัดในปริมาณที่มากแล้วก็เข้มข้นแล้ว
อ๋อ เวลาทานนี่เป็นซองชงปกติเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะคือมันสะดวกตรงนี้พี่สอนด้วยความที่ว่าพึ่งเนี่ยเป็นคนติดกาแฟ ก็เวลาไปออฟฟิศไปบริษัทเนี่ยก็ถือแก้วไปก็กดน้ำร้อนก็ฉีกใส่ก็ดื่ม
ค่ะ
ก็คือรสมันง่ายพี่มันง่ายจริงๆพี่สอน
ง่ายเลย ผึ้งน้อยถามนิดนึงในกรณีคนชอบกาแฟเนี่ยเคลียร์เลยว่าเราแค่เปลี่ยนกาแฟชนิดกาแฟที่มีประโยชน์มากขึ้นนะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะได้ประโยชน์มากมาย
ใช่ค่ะ
plus เข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องรูปร่าง
ถูกต้องค่ะ
แต่กรณีสมมติเหมือนพี่อย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่คอกาแฟเพราะว่าพี่อยากดื่มมากนะแต่พี่กลัวเรื่องใจสั่นเราเราจะแก้ตรงนี้ยังไงคะ
อ่ะฮะ คือตรงนี้พี่อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่คาเฟอีนแบบเข้มข้นไอตัวคาเฟอีนเนี่ยถ้ามันมีเยอะใจเราจะสั่น
ค่ะ
คนที่ไม่เคยกินกาแฟหรือไม่ชอบกินจะรู้สึกใจสั่นมือไม้สั่นแบบควบคุมไม่ได้อะพี่ใช่เป็นแบบนั้นจริงๆแต่คือตัวเนี้ยคาเฟอีนมันไม่ได้เยอะในระดับนั้น
ใช่ใช่
แต่คือจุดประสงค์คือกลิ่นรสชาติและจุดประสงค์เขาคือลดน้ำหนักอย่างน้องสาวพึ่งเนี่ยเป็นคนไม่ชอบดื่มกาแฟพึ่งก็แนะนำแบบเฮ้ยแนนแนนต้องลองกินนะกินแล้วมันไม่เป็นจริงๆนะแนนอะไรเงี้ยน้องพึ่งก็อยากผอมเพราะน้องพึ่งหนักเกือบแปดสิบพี่สอนค่ะพึ่งก็ย้ำไปเลยว่าเอ้ยแนนมันปลอดภัยนะมันมีอย.นะก็ให้น้องกินพอน้องกินก็จะเออโอเคไม่ใจสั่นไม่มือสั่น
อ๋อ อืมเข้าใจแล้ว ค่ะ ค่ะ โอ้โหค่ะ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง วันนี้ถ้าใครสนใจอยากจะไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือวิธีที่จะทานแบบนี้บ้างทำได้ยังไง
วันนี้เนี่ยเพิ่งอาจจะให้ข้อมูลได้ไม่ครบเพราะว่าเวลาเนี่ยมันจำกัดคุณผู้ชมก็สามารถโทรไปสอบถามได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
ศูนย์ สอง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า แปด สาม สาม นะคะ ศูนย์ สอง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า แปด สาม สาม นะคะมีสิทธิพิเศษมอบให้พิเศษจริงๆเฉพาะรายการนี้เท่านั้นด้วยค่ะ
อืม สำหรับแฟนรายการเท่านั้นรีบโทรกันมาเลยนะคะวันนี้ขอบคุณผึ้งน้อยเอาเคล็ดลับดีๆมาแชร์กันนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่สอนค่ะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดย น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์
กาแฟไฟเบอร์คอฟฟี่ พี ไฟว์ โทร ศูนย์สอง ห้าสี่หนึ่ง ห้าแปดสามสาม